สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ อยู่กับผม First นะ ต้องบอกเลยว่าวันนี้เจอเกมที่น่าสนใจอีกหนึ่งเกมนะครับ และสัมผัสแรกเลยที่ผมได้ลองนะครับ คือติดมากๆ ซึ่งเกมนี้เนี่ยมีชื่อว่า Tree of Savior นั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นเกมสไตล์ MMO ที่เป็นกระแสมานานมากๆครับ ตั้งแต่เปิดเซิร์ฟ Japan เกาหลี จนท้ายที่สุดนะครับ ก็ใกล้เข้ามาไทย โดยค่าย อี เอ็กซ์ อี นะครับ ซื้อลิขสิทธิ์มาให้เราได้เล่นกันนั่นเอง ซึ่งก็มีข่าวแว่วๆด้วยนะครับว่าจะมี closed beta ให้เราได้ลองเล่นกันก่อนนะครับ ถ้าไม่ปลายปีนี้ก็น่าจะเป็นต้นปีหน้าเลยนะครับ จากการคาดเดานะ จุดแรกเลยนะครับที่ผมต้องสะดุดเลยคืออาชีพในเกมนี้ เริ่มต้นนี้จะมี ห้า อาชีพนะครับ แต่จะแยกย่อยไปอีก สี่ คลาสอาชีพนะครับ หมายความว่าทั้งหมดจะมีมากถึง ยี่สิบ อาชีพเลยทีเดียว เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับเราอยู่ในหน้าต่างสร้างตัวละครนะครับ หรือว่าเลือกอาชีพนั่นเองนะครับ เบื้องต้นนะครับจะมีให้เราเลือกเนี้ยถึง ห้า อาชีพนะครับ และที่สำคัญเลยคือไม่ล็อกเพศด้วย อ่า แต่จุดเด่นครับ มันมีมากกว่านั้น คือมันจะมีคลาสแยกย่อยนะครับ อีก สี่ คลาสอาชีพทางด้านขวานะครับ และสามารถดู skill ได้ด้วย อย่างอาชีพแรกนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็น Swordsman นะครับ นักดาบนั่นเอง อ่ะ ดู skill กันคร่าวๆก่อนเนาะ มีเตะด้วยนะ เออ โอเค มี skill buff อ่า มี skill หมู่นะครับ โอเค อ่ะ ดูคลาสอาชีพถัดไปครับ โอ้ อันนี้เป็นดาบสองมือนะครับ ดาบใหญ่นะ โอ้ แอนิเมชันเท่มากครับ มีบล็อกด้วยนะ เออ มีบล็อกด้วย โอ้ ท่านี้เท่ อื้อหือ เน้นสับนะครับ อ่ะ ดูคลาสอาชีพถัดไป
思ったよりも。
อันนี้ก็เป็นดาบโล่ มีเตะเหมือนเดิมนะครับ โอ้ มีปัดด้วยนะ แล้วก็มี skill buff นะครับ อันนี้น่าจะเป็นโยยูหรือเปล่า เคาะโล่ อืม skill ดูดีมากเลยครับ อ่า คลาสนี้เป็นคลาสที่ผมชอบมากๆนะ มันจะมี skill หนึ่งที่ผมรู้สึกว่าแม่ง create มากๆ เดี๋ยวให้ดูเนาะ นี่หัวโหม่งใช่ไหม อันนี้ปัดโล่ครับ ดู skill นี้นะ แม่งโคตรเท่ นี่ แม่งเอาหมวก Gladiator มาสวมนะครับ ไม่แน่ใจว่าคลาสชิ้นนี้เป็น Gladiator หรือเปล่า หรือ Barbarian นะ แต่แม่งเท่มากอะ่ะ ใครแม่งเป็นคนคิด skill นี้วะผมโคตรชอบเลย เออ มัน create มากครับ อ่ะ มีเคาะโล่เหมือนเดิม โอ้ มีกระแทกพื้น คือบาง skill มันก็คล้ายๆกันนะ เออ อย่างเงี้ย เนี่ย สองอันล่างเนี้ย บาง skill คล้ายกันนะครับ โอเค อ่ะ ต่อไปเป็นสายอาชีพ mage นะครับ อ่ะ ดู skill กัน อืม มี skill ไฟด้วยนะครับ แล้วก็มี buff นะ โอ้ โอเคเลย อ่ะ คลาสชีพถัดไป อันนี้อะไรอ่ะ
フリージングスピア。
อ๋อ นี่มีเวทน้ำ สายฟ้า
かの敵を襲え。
มีลม อันนี้น่าจะเป็นเวทแบบสายหลากหลายธาตุเนาะ อุ้ยท่านี้มันชาร์จนานจังเลยอะ โอ้ อันนี้คือ beam ยาวๆเลยนะ เท่มาก เออ อันนี้น่าจะเป็นสายผสมธาตุนะครับ
さんびょうだけ待ってもらえます。
อันเนี้ยอุ้ยนี่ไพโลแน่เลย เป็นเวทไฟ เออ ใช่ครับ อันนี้สายไพโลแน่นอน skill มันดูดีมากครับ อ่ะ สุดท้าย
私と雪だるまを作りましょう。
อันนี้เป็นน้ำแข็ง อ๋อ โอเค
これで頭を冷やしてくだ。一緒に遊びましょう。
ดูดีนะ เฮ้ย ใครแม่งเป็นคนคิด skill แบบนี้วะ <laughs> เฮ้ย skill มัน create จริงๆ บอกเลย ต่อไปเป็นคลาสอาชีพ Archer นะครับ หรือว่านักธนูเนาะ ดู skill เบื้องต้นก่อน
放つ。
อืม
貫け。
ก็ดูแอนิเมชันโอเคนะครับ
くらえ。
รัวเป็นปืนกลเลย
たった一本の矢で戦いの流れ。
โอ้ อันนี้ก็คล้ายๆกับอันแรกนะ
止まれ。
โอ้ อันนี้น่าจะเป็น skill ล็อกขาปะ อืม แอนิเมชันว่องไวดีนะ
同じように見
อันนี้น่าจะธนูเล็กปะ ธนูมันดูเล็กลงนะ โห ซอยทีๆฮะ
少し痛いかな。
อื้อหือ โอ้โห ซอยอีก ไวมาก
ほら、見て、
สุดท้ายอะ
このレ。
โอ้ ธนูนี่คือไวหมดเลยนะครับ
痛い。
อาจจะมีบางท่าที่มันดูซ้ำบ้างแต่ก็ เฮ้ย ท่านี้เท่อยู่นะ โอ้โห หมุนตัวยิง
矢を装填。
อื้อหือ มีชาร์จ เออ ครั้งที่มีชาร์จนะครับ
女神様の祝福がありますように。
อาชีพที่สี่นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นพีทนะ อ่ะ ดู skill กันนะครับ โอ้ กระบองฟาด
力よ。
มีปัดนะครับ อันนี้น่าจะเป็น heal หรือเปล่า อ๋อ นี่ heal นี่ heal โอ้ สายทับจ๋าๆเลยนะ
女神に呼ばれしパラディン、参上いたしました。
อืม อันนี้น่าจะทรง cleric นะครับ
守ります。悪は許しません。
อ่าเริ่มแบบเป็น damage กึ่ง sup ประมาณนี้ โอ้ skill ดูดีฮะ อันเนี้ย โอ้ ค้อนทุบ โอ้โห มีกรรไกรด้วยฮะ โอ้โห
懺悔なさい。
เฮ้ย อันนี้น่าสนใจนะ skill มีบงมี buff ด้วย
は許しません。これが私の使命。
เออ ดูเป็นนักบวชสายมืดยังไงไม่รู้นะฮะ
この仮面は危ないですよ。
โอ้ มี skill อะไรอ่ะ เหมือนเป็นปืนนะครับ แล้วก็ยิงพิษ เฮ้ย อันนี้ใช้มีดเหรอ มีมีดด้วย เออ อันนี้แปลกดีฮะ
始めましょう。
เฮ้ย อันนี้มีสวมหมวกเหมือนกันเหรอ เฮ้ย โคตรเฟี้ยว เฮ้ย อาชีพนี้เฟี้ยวมากฮะ เหมือนเป็น ผสมระหว่าง อ่า พระกับแอสประมาณนั้นเลยนะ มี skill สวมหมวกด้วยครับ เท่โคตรๆเลยฮะ
おもちゃを扱うよりも。
อ่า อาชีพที่ห้านะครับ ก็คือ Thief นั่นเองนะครับ หรือว่าโจรนะ
どこを見ているの？
มา skill มันแทงเท่มากครับ
あんた。
โอเค ค่อนข้างพิวนะ อ่ะ ขาถัดไป
どこに逃げても無駄。
น่าจะเป็นทรง assassin แหละ ดูจากชุดแล้วนะครับ อื้อหือ
くらえ。
skill มันพิวนะ โอ้โห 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 skill แม่งมันมากอะ ดูดีจัดจัด อันนี้น่าจะเป็น dancer ป่ะ เออ ชุดมันออกไปทาง dancer นะครับ มีหายตัวด้วยนะ
痛みを感じる前に殺した。
เออ โอ้โห เมื่อกี้ว่าก็เท่แล้วนะ อันนี้แม่งเท่กว่า โอ้เท่จริง สุดท้ายแล้วครับ
カトンの忍法
อันนี้เหมือนเป็นนินจาเวทนะ
ライトンの術、
เออ เป็นเวทธาตุ
分身の術。
มี smoke ด้วย แต่ไม่ได้หายตัวเหรอ ท่านี้น่าจะเป็นทำให้แบบติดมีดป่ะ เออ น่าจะใช่นะครับ ล็อกเพศไหม ไม่ล็อกนะ อ่ะ ไม่ล็อกนะ ผมเลือกให้ดู อ่ะ ไม่ล็อกนะ ไม่มีล็อกเพศนะครับ นี่ต้องบอกเลยว่าเป็นจุดแรกที่ผมสะดุดตั้งแต่เรื่องคลาสอาชีพนะ คือมันมีให้เลือกเล่นเยอะมากๆนะครับ แล้วผมคิดว่าเพื่อนๆจะต้องชอบเหมือนกันแน่นอนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูระบบตัวเกมกันดีกว่านะครับ ว่ามันสนุกแค่ไหนนะครับ ไปดูกันเลย ไป เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่กันในตัวเกมนะครับ Tree of Savior เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมจะมารีวิวนะครับในส่วนของระบบนะครับ หรือตัว gameplay ที่น่าสนใจให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ อย่างแรกเลยนะครับ ทางด้านซ้ายเหมือนเดิมครับ quest หลัก quest รอง มีระบบ auto นะครับ เล่นง่าย ด้านซ้ายบนนะครับ ตรงนี้เลข ยี่สิบ คือเลเวลครับ ด้านบนหลอดสีแดงนะครับ คือเลือดนะครับ อ่า สีน้ำเงินคือ mana นั่นเอง ซึ่งเกมนี้นะครับก็ไม่มียา mana นะ มีแต่ยา เอช พี แต่ว่า mana มันสามารถขึ้นเองได้นะครับ ด้านซ้ายล่างคือ อี พี นะครับ อ่ะ หลอดอยู่ด้านล่างเนาะ ส่วนด้านขวานะครับ สามารถใส่ skill ได้สูงสุดเนี้ย หก skill อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกป่ะ อ่ะ ใช่ หก skill นะ แล้วก็จะมีกระโดดนะครับ แล้วก็การโจมตีธรรมดาอยู่ตรงนี้นะครับ ในส่วนของ skill อันนี้กดลอยๆไม่ได้นะ ต้องกดตอนมี monster ป่ะ อ๋อ กดได้กดได้นี่ไง อ๋อ skill นี้กระโดดนะครับ อันนี้ไม่ได้นะ skill นี้กดไม่ได้ ตีธรรมดาได้นะครับ อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไปตี monster ให้ดูดีกว่านะครับ อ่ะ ผมตี monster ตรงนี้ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ quest ยังอีกไกลนะ อ่า แอนิเมชัน skill นะครับทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆนะ เดี๋ยวสังเกตไอ้ skill ใส่หมวกนะครับ skill นี้มันต้องเก็บ stack ก่อนนะ เออ มันจะเป็น buff ประมาณว่าบ้าคลั่งนะครับ แต่มันเท่มากอะ่ะ ผมไม่รู้ว่าคนคิดคิดได้ไงนะ มันเท่จริง อ่ะโอเค ครบ สามสิบ stack นะครับ ถึงใช้ได้นะ skill นี้เห็นไหมดิ แม่งโคตรเท่ครับ เออ เป็นแนวแบบบ้าคลั่งนะครับ แล้วตอนที่มัน stack เต็มนะครับ มันจะมีแบบ เป็นเหมือน meteor เนี่ย เป็นหมวกใหญ่ๆลงมาด้วยนะครับ ก็มันโคตรเท่จริงๆ บอกเลย skill นี้ นี่เป็นสาเหตุที่ผมตัดสินใจเลือกอาชีพนี้นะครับ เพราะ skill นี้แหละ เนี่ยดิ สวมหมวกตลอดนะมันเท่มากนะ เออ พอ skill buff หมด หมวกมันก็จะเอาออกด้วยนะครับ อ่ะเนี่ย buff หมดแล้ว อ่ะประมาณนี้เนาะสำหรับเรื่อง gameplay แล้วก็ action skill ต่างๆนะครับ ให้ดูคร่าวๆไปก่อนแล้วกันนะ ในส่วนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูระบบภายในเกมนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างเนาะ อ่ะดูที่ด้านขวาบนครับ ขีดสามขีด และมาที่หัวข้อนี้นะครับ อ่า หัวข้อนี้นะครับก็คือสัตว์เลี้ยงหรือว่าภูตนั่นเองนะครับ ซึ่งในนี้ดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างน่ารักมากๆนะครับ มีแบบอื่นให้ดูไหม ไม่น่าจะมีให้ดูนะ เออ ไม่สามารถดูได้ตรงนี้เนาะ อันนี้ดูแบบคร่าวๆไปก่อนแล้วกันนะครับ หัวข้อต่อไปนะครับ อ่า จะเป็นหัวข้อผู้ช่วยนะครับ ซึ่งจะมาช่วยเราต่อสู้ในบางโหมดได้นะครับ ก็จะมีทั้ง skill แล้วก็ passive ของเขาเนาะ ตรงนี้ดูได้ไหม เหมือนจะดูไม่ได้เหมือนกันนะ อ่ะก็ข้ามไปก่อนแล้วกัน หัวข้อถัดไปครับ อันนี้คือสัตว์ขี่นะครับ ภายในเกมนี้ผมยังไม่มีสักตัวนะ สัตว์ขี่ดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็น่ารัก อ่า อันนี้ดูแบบได้นะครับ อ่า ค่อนข้างเยอะเลยนะ มีเยอะมาก หัวข้อต่อไปครับคือตลาดกลาง อ่า ตลาดกลางเราก็สามารถดู item ต่างๆได้นะครับ อ่า เลือกหัวข้อย่อยไป ก็จะขายเป็นเพชรอันนี้เนาะ นี่เพชรในเกมอันนี้นะครับ อันนี้มีทรงมีสร้อยขาย โอเค ขายไม่แพงนะ เออ ขายถูกอยู่นะเนี่ย หัวข้อต่อไปนะครับที่เป็นรูปดาบนะ อ่า หัวข้อนี้จะเป็นหัวข้ออัปเกรด item นะครับ item ของเราเนี่ยมันจะมีเลเวลเห็นไหม ตอนนี้เลเวลห้าใช่ไหม เราสามารถ อ่า อัปเกรดมาได้สองวิธี โดยการใช้หินแบบเนี้ย นี่ในการอัปเกรดนะครับ อันนี้จะเป็นขั้นสูงขึ้น อ่า หรือจะใช้อุปกรณ์พวกนี้ก็ได้ที่เราไม่ใช้เนี่ย มันก็ขึ้นนะ แต่ว่ามันจะขึ้นน้อยนะครับ นี่ค่าพลังก็จะขึ้นด้วยนะครับ ประมาณนี้นะ จะสังเกตได้ว่าอุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยโดยเฉพาะอาวุธนะครับ มันเหมือนมันจะมีธาตุด้วยนะ อย่างดาบเนี้ยมันจะมีธาตุน้ำแข็งเห็นไหมเนี่ยดูน้ำแข็ง อันนี้เหมือนจะเป็นธาตุมืดนะครับ เออ มีเรื่องธาตุเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ค่อนข้างละเอียดเลยนะเกมนี้ หัวข้อต่อไปครับที่เป็นรูปตีเหล็กปะอ่า นี่คือระบบ craft item นะครับ โดยแร่บางอย่างสามารถไปขุดข้างนอกได้ อ่า มีขุดข้างนอกผมเคยเห็นอยู่นะครับ ส่วนบางอย่างน่าจะ drop จากบอสนะ เออ จาก dungeon boss อะไรประมาณนี้นะครับ อ่า ระดับสูงก็จะ craft ยากขึ้น อ่า มีคงมีขอบด้วยนะครับ เสื้อก็ craft ได้นะ เออ ค่อนข้างเยอะ อย่างไอแบบแปลนนี้ได้จาก dungeon นะครับ โอ้ กางเกงก็มี คือน่าจะมีครบเลย โอเค ระบบครับน่าสนใจอยู่นะ ถัดมาที่ด้านล่างนะครับ ที่เป็นรูปประตูแล้วก็เป็นรูปดาบนะ อันนี้จะเป็นหัวข้อ Raid Boss นะครับ มีกำหนดเวลาในการลงทางด้านล่างนะครับ นี่ค่าพลังแนะนำอยู่ทางด้านขวาเนาะ โอ้ ตัวนี้โหดมากเลยอะดีไซน์คือโหดมากนะครับ หัวข้อต่อไปนะครับข้างๆกันเลยนะ อ่าสำหรับหัวข้อนี้เนี่ยเป็น dungeon ประจำวันนะครับ เช่น อ่า เป็นดันอัปเกรด อ่า ดันเงิน ดันแบบแปลนครับของอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเวลาเรากดเข้ามานะครับ ก็จะมีบอสหลายแบบมากๆนะครับ อ่า ข้างล่างนี้จะยากขึ้นเรื่อยๆนะ เนี่ยค่าพลังที่แนะนำ ตรงนี้มันยังสามารถเลือกระดับยากกว่าเดิมได้ นี่ อันนี้คือ สามหมื่น กว่าเลยนะครับ ก็คือยากกว่าเดิมนะ อ่า อย่างดันนี้ อ่า มันก็ได้เป็นพวกกุญแจ อี พี ก็ยังได้เหมือนเดิมนะครับ ได้เยอะกว่านั้นเมื่อกี้นะ อ่ะ ทีนี้ดูหัวข้อด้านบนนะครับ ตรงคลาสอาชีพตรงนี้นะ นี่ ตรงนี้แหละน่าสนใจมาก ในช่วงแรกถ้าเกิดเราเล่นไปถึงประมาณเลเวลสิบ เขาก็จะให้เราเลือกคลาสสองเนาะ ซึ่งมันก็แยกมาอีกสามอาชีพนะครับ เนี่ยตามนี้เลย ซึ่งผมเลือกอันนี้นะครับ แล้วความน่าสนใจของตัว skill นะครับ คือเราสามารถเพิ่มความสามารถให้กับ skill นั้นๆได้นะครับ อ่า อย่างเช่นเนี่ยใช้เม็ดทับทิมในการอัปเกรด อ่า อันนี้จะเป็นการอัปเกรดนะครับ ให้มันแรงขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถมาดูแอนิเมชัน skill ได้นะครับ อ่า ว่า skill เป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ในส่วนของ skill เนี้ยมันเหมือนจะเพิ่มความสามารถพิเศษอย่างอื่นได้นะครับ โดยใช้เม็ด gem แบบอื่นนะ ซึ่งผมน่าจะยังไม่ถึงนะครับ อันนี้ก็ขอข้ามไปก่อนแล้วกันเนาะ หัวข้อต่อไปที่น่าสนใจนะครับ คือ costume นะครับ นี่ในเกมนี้นะครับก็จะมี costume นะครับ ตั้งแต่ทรงผมนะครับ สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ โดยใช้ตั๋วทางด้านขวา อันนี้ได้จากแจกฟรีมานะ นี่มีเสื้อผงเสื้อผ้านะครับ ค่อนข้างเยอะเลย น่าจะเป็นชุดไปเลยนะ เออ เหมือนจะเป็นแบบส่วนเสื้อแบบสำเร็จนะครับ โห แฟชั่นเยอะนะ เยอะมาก เดี๋ยวผมเลื่อนก่อน โอ้ เยอะมากครับ ที่ผมเล่นคือเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับอู้เยอะมาก นี่ผมเลื่อนมาไกลมาก ไม่ใช่มันมันวนมะเนี่ย อ่ะ ไม่วนนะโหเยอะจริง แฟชั่นเยอะมากครับ เรียกได้ว่าเดินกันทีนี่คือหลากหลายมากนะครับ นี่ก็จะเป็นแฟชั่นประดับหลังปะโอ้โห แฟชั่นโหดมากเกมนี้ เออ นี่เป็นพวกปลีกนะครับ มีน่องไก่ด้วย โอเค ส่วนนี้คือปลอกแขนนะครับ มีปลอกแขนด้วย เออ <laughs> มีปลอกแขนด้วยฮะ อันนี้คือหาง อ๋อ หางมีน้อย แต่ว่าเสื้อเยอะมาก อันนี้เป็นส่วนหมวกนะครับ โอ้ อันนี้อลังการมากเลยอ่ะ มีออลงออร่าด้วยฮะ โอเค หมวกก็ค่อนข้างเยอะนะ มีแมวดำด้วยครับ อ่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ คือเสื้อแม่งเยอะสุดเลยนะครับ หัวข้อต่อไปนะครับ คือช็อปภายในเกมนะครับ หลักๆผมจะให้ดูเกี่ยวกับกาชาก่อนละกัน ก็คือตรงนี้นะ มันจะมีกาชาแฟชั่นกับอะไรนะจำไม่ได้ น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมกดให้ดูแล้วกันว่าตู้ไหนมันเปิดได้นะ ตู้แรกเปิดไม่ได้ แต่ว่ามี rate บอกนะครับ ตู้แรกน่าจะเป็นพูดอ่ะ อ่า น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงหรือว่าพูด ตู้ที่สองเปิดไม่ได้ น่าจะเป็นผู้ช่วยนะ ตู้ที่สามเปิดได้ไหมอ่า เปิดได้นะ ตู้นี้ผมใช้ตั๋วเปิดได้นะครับ ตู้นี้ ตู้นี้ก็เปิดได้นะ มันใช้เหรียญต่างกัน ตู้นี้ก็เปิดได้ น่าจะเป็นตู้ rate นะครับ น่าจะเป็นพูดตัวนี้ เออ เดี๋ยวผมลองเปิดตู้นี้ดูนะ ลองเปิดสักสิบใบได้ไหม ลองดูว่าเกลือแค่ไหน แค่แอนิเมชันก็พอจะรู้ได้นะครับ <laughs> เฮ้ย อีกนิดนึง สองจังหวะนี้น่าจะเกลือครับ มีแสงรุ้งอันหนึ่ง แต่ผมว่าเกลือมันไม่น่าจะใช่ระดับสุดยอดอะ เออ นี่เป็นพูดแน่เลยนะครับ หุ้ย เฮ้ย ไม่เกลือหรือเปล่า หรือว่าการันตีครั้งแรก โอ้ ยู อาร์ เอ้ย ไม่เกลือนี่ ได้เลยเหรอ เอ้ย ได้น้องเลยเหรอ ผมไม่แน่ใจว่าผมดวงดีหรือว่าเขาการันตีนะ อาจจะเป็นการันตีก็ได้นะครับ แบบครั้งแรกให้อย่างเงี้ยตัวหนึ่ง อุ้ย น่ารักมาก น่ารักมาก ได้มาตัวหนึ่งนะ ผมว่าน่าจะเป็นได้ชัวร์ๆนะครับ เดี๋ยวลองอีกครั้งหนึ่ง คล้ายๆตัวหน้าตู้เลทนะ แต่มันไม่ใช่ เดี๋ยวขอลองอีกรอบแล้วกัน ถ้ารอบนี้ได้คือดวงดี มันไม่มีหรอกการันตีสองรอบ มันจะปิ๊งสองรอบใช่ไหม ปิ๊งปิ๊ง อ่า นี่เกลือแน่ อ่าใช่ เกลือ พอรอบเมื่อกี้มันมันสองปิ๊งแล้วมีสีทอง อ่า นี่คือเกลือครับ อ่า ไม่ดวงดีก็ครั้งแรกการันตีนั่นแหละ โห ได้แต่นก แต่อะไรก็ไม่รู้นะครับ อีกปิ๊งนึงจ้า โอ้ อีกรอบได้ไหมลูก เรียบร้อยฮะ เกลือแน่นอนฮะ จังหวะนี้ อันนี้เป็นอาวุธเนาะ อ๋อ ไม่ใช่เป็นผู้ช่วยอันเนี้ย อ่า ไม่การันตีใดๆทั้งสิ้นนะฮะรอบนี้ อ่า แต่ตู้นี้ไม่ได้ไม่ใช่การันตีแน่ๆแล้วครับตอนนี้ อ่า เกลือจ้า ปิ๊งเดียว โอเค สคริปต์เลยฮะ ถ้าน้องหมุนรอบเดียวก็ชัวร์ครับ อ่ะ เกลือ อ๋อ ตู้สุดท้ายก็ผู้ช่วย โอเค คือผมดูไม่ออกว่ามันเป็นผู้ช่วยหรือว่า เอ่อ เป็นพูดกันแน่นะครับ เกลือเฮ้ย เฮ้ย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 ไม่เกลือไม่เกลือรอบนี้ไม่เกลือสีลุงมาจ้า
それ相応の対価はもらえるんだろう。
เฮ้ย ดวงดีอยู่นะ มาแล้วผู้ช่วยระดับ ยู อาร์ มาดูที่ส่วนสุดท้ายนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าต่าง ยู ไอ ของกระเป๋านั่นเองนะครับทางด้านซ้ายคือไอเทมที่เราสวมใส่นะครับทางด้านขวาก็จะเป็นกระเป๋าของเรานั่นเองต้องบอกว่าเกมนี้กระเป๋าเต็มไวนะจุได้แค่เจ็ดสิบนะครับเราต้องใช้เหรียญทองในการขยายนะครับผมบอกเลยว่าคุณได้ขยายกันหนึบหนับแน่นอนนะฮะสำหรับเรื่องกระเป๋าเนาะ ที่สำคัญเลยเกมนี้มีระบบการ์ดด้วยนั่นเองนะครับเราสามารถฟาร์มการ์ดแล้วก็มาเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครทางด้านซ้ายได้นะครับสูงสุดเนี่ยใส่ได้ถึงหกใบเลยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับรีวิวเกมสั้นๆในเกม Tree of Savior นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะและก็รอติดตามช่องน้องแมวดำตัวกลมไว้ได้เลยครับเพราะว่าผมจะทำไกด์ข้อมูลแบบละเอียดก่อนเปิดจริงนะครับให้เพื่อนๆได้ดูกันแบบเต็มอิ่มเลยทีเดียวเชียวนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจุ๊บจ้า